ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ธันมกรา2565นะครับ ก็มี FC มาเยี่ยมนะครับ ถึงสวนเลยครับ แนะนำตัวหน่อยครับท่าน
ผมชื่ออุดมครับผม มาจาก เฉนียง
ตำบลเฉนียง
ครับผมเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อ๋อ
ครับ พอดีมีได้มาเยี่ยมของสวนพี่เกษมครับผม
ครับ เสียเสมเสียศักดิ์นะ
ครับผม
<laughs> เป็นยังไงครับเห็นสวนแล้ว
ก็โอเคครับสวนก็โอเคร่มรื่นดีแล้วก็ได้ไอเดียหลายอย่างที่ไปปรับปรุงกับที่เราผมจะทำในอนาคตด้วย
อ๋อ
ก็ถือเป็น ที่เป็น ตัวอย่างที่หนึ่งที่ผมต้องนำไปปรับปรุงใช้
ใช่ครับต้องมาดูของจริงก่อนเนาะ
ใช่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 
ก็ คุณพี่จะไปขุดโคกหนองนาด้วยแล้วเริ่มมาติดตามทีมงานของเราด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็คือพามาดูของจริง
ครับ โอเค
<laughs> โอเคอยู่นะครับ
ครับพี่
เนี่ยครับเช่นของจริงก็เนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะมีปลานะครับ บ่อปลาแล้วก็มีต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ย มันแพ้วนะครับตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมดูครับปลา ดูโอ้ครับเยอะแยะเลยครับ วิ่งตามเลยนะครับตามก้นเลยครับ
แล้วสวนของพี่สวนพี่เสียกำลังปรับปรุงใหม่ใช่ไหมต้นตรงนี้ปรับปรุงใหม่
ใช่ ตอนนี้คือสวนนี้ปกติออก YouTube ก็น้ำจะท่วมครับแล้วก็
ใช่ใช่
มาเพิ่มเสริมรังคันอีกนะครับตรงนี้
ก็ location เธอทำโอเคทำได้ work มาก
ตรงนี้ปกติแต่ก่อนเป็นที่ลุ่มนะครับตรงนี้ก็คือทำนาแล้วก็ไม่ได้ผล แล้วก็มาปรับใหม่ เป็นขุดแล้วก็มาทำโคกแล้วก็ปลูกของ ก็ท่วมอีกก็เลยลงทุนอีก <laughs> เอามาถมเป็นให้รังคันมันสูงหน่อยนะครับ
อืม
นั่นปลาไม่ใช่น้อยๆนะครับตรงนี้ ขนาดน้ำท่วมปลายังไม่ไปเลยครับ
<laughs>
ดูว่าคลื่นเป็นอันนี้เลยครับ
นี่เลี้ยงปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลากินพืชครับตัวอย่างเลยครับ ปลาดุกปลาอะไรด้วย
บ่อ ที่สามสี่บ่อนี่คือเลี้ยงปลาเดียวกันหมดหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่า
ที่เลี้ยงแต่ก่อนก็เป็น บ่อเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่น้ำท่วมมามันก็ <laughs> เข้าหากันหมดเลย
แสดงว่ามันรวมพันธุ์รวมสายพันธุ์แล้ว
<laughs> รวมสายทุกสายพันธุ์เลยตอนนี้ ก็ภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับเพราะว่ามะพร้าวก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์เต็มที่เพราะว่าน้ำท่วมแช่ไว้นานก็เลยเกิดการเจริญเติบโต อาจจะสะดุดนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ทนมากนะขนาดน้ำท่วมเป็นเดือนนะครับตรงนี้ยัง
ไม่แสดงพื้นที่ตรงเนี้ยมันท่วมมะพร้าวไปแล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ น้ำท่วมหมดเลยครับตรงนี้ นี่เรา
มันปลูก ตัวนี้ปลูกพร้อมสวนวิสาหเปล่าหรือปลูกก่อน
พร้อมกันครับ
พร้อมกัน
ใช่ครับ
แต่เขาพิศักออกอะไรที่เราเรียกออกนะออกอะไรนะออกจันทร์ละ
อ อกจันทร์ ตรงนี้น้ำมันท่วมไง ถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยมะพร้าวมันแช่อิ่มจน มัน แบบไหนอ่ะมันรากมันเน่าอ่ะ
แต่ยังรอดอยู่นะไม่ตายนะ
ใช่ใช่แต่สู้มะพร้าว ถ้าเขาจับได้ตอนมันโตจริงๆนะมันจะทนมากนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ ตามที่เราได้ลงปลูกดูแล้วนะถ้าเป็นพืชอื่นตายหมดแล้วครับขนาดท่วมขนาดนี้นะ
ไอ้ปลาแล้วปลานี่คือไม่ได้ให้อาหารใช่ไหม
ไม่ได้ให้อาหารก็ให้บ้างแต่ว่าให้แค่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ให้ทุกวันอย่างเงี้ยนะ
แต่เยอะมากนะแต่เยอะมากนะเนี่ย
เยอะครับเยอะมากครับเป็นหมื่นตัวเลยครับ
เพราะขณะเดินผ่านมันยังว่ายมันจะว่ายยัง
ใช่ดูอ่ะมันคลื่นมาเลยครับตอนนี้
นี่ก็ตกได้กินเลยเนี่ยถ้าตกเนี่ยถูกไหม
ทางบ่อนี่ ตกได้กินเลยครับได้กินทุกวัน อยากกินก็เข้ามาได้กิน ก็พักพวกเพื่อนฝูงมาก็ถ้าใครมีเวลาก็ ย่างกินกัน สนุกสนานนะครับ ก็แบ่งญาติพี่น้องกันมีหอยมีหมดทุกอย่างในนี้ครับ อยู่ในบ่อนี้
อืม
ก็อยากให้ FC ที่ใครยังไม่ขุดโคกหนองนาก็มาชมได้นะครับหรือว่าเป็นไอเดีย เพื่อที่จะไปปรับปรุงว่าจะทำกันยังไงก็อันไหนที่สิ่งที่ไม่ดีก็เอาไปปรับปรุงเอา หรือว่าชอบหรือไม่ชอบก็ให้เห็นของจริงนะครับก่อนที่จะขุดโคกหนองนามันจะได้เป็นเขาเรียกว่ารูปธรรม เห็นรูปธรรมเนาะ
ครับ
มันจะได้เอาไปดัดแปลงกันใช้
อย่างน้อยจะรู้ว่าจะต้องทำล้างคันกี่เมตรคลองจะต้องทำกี่เมตรในพื้นที่เราให้เหมาะให้แมทกับพื้นที่เรามากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ก็ถ้าขุดแล้วก็มันจะมีน้ำอยู่อย่างนี้แหละครับ ปลาทุกบ่อเลยครับดู ขนาดน้ำท่วมนะครับ <laughs> ถ้าไม่ท่วมนะมันจะเยอะกว่านี้ขนาดมันออกไปนะส่วนหนึ่ง
ตอนนั้นตอนที่ท่วมผมก็เห็นใน YouTube อยู่มันเห็นอยู่เห็น
ครับครับ
ลุยน้ำมันอยู่
ก็ในแปลงบัวก็จะมีบัว
เนี่ย
อันนี้บัวกินได้นะครับสายบัวตอน
บัวสีม่วงนั่นน่ะ
สีม่วงสีขาวก็มีครับสีแดงก็มี ก็ ปลูกหลายๆอย่างลงไปครับก็พวกบัวพวกอะไรที่มันเน่าไปก็จะเป็นอาหารปลาอาหาร หอยนะครับอย่างนี้ครับ จากที่ ทำนาแล้วก็ทำไม่ได้ครับเพราะมันเป็นน้ำท่วมอยู่ ก็เลยเรามาปรับปรุงดัดแปลงเอาเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็ดูสถานที่สูงต่ำก็เดี๋ยวทางทีมงานของเราก็จะปรับ เรื่องจะขุดไงเดี๋ยวก็ออกแบบให้ถูกกับสถานการณ์หรือสถานที่นะครับ สำหรับคนที่จะทำโคกหนองนานะครับชาวโคกหนองนา หรือ FC ใครที่ต้องการทำก็เรามีแบบ มี แปลนให้ดู หลายอย่างนะครับให้เลือกชมเอา หรือก็ติดตามช่อง YouTube ของช่องเสียเสมรถขุดหรือเสียศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ มีให้ชม กันตรงนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาร่มๆนี้จบให้ผมหน่อย
ได้
<laughs> โอเคครับก็ขอขอบคุณคุณพี่นะครับ
อุดมครับผม
ที่มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็จะเอานำไปปรับปรุงใช้กับ
ครับ
กำลังคิดจะทำโคกหนองนาเนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยแล้วก็สวนพี่เสียงด้วยที่ให้เกียรติมาให้ผมได้รับได้มาชมได้มาเห็นของจริง
ครับผม
ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณนะตรงนี้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ